สบายดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็ค่อนข้างว่ายาวแด่เนาะแต่อยากให้ทุกคนเบิ่งให้จบเด้อและตอนเช้ามื้อนี้เนาะหลังจากที่ต๊อกไปส่งเจนนิเฟอร์ไปโรงเรียนอย่างเรียบร้อยเนาะต๊อกก็มาวัดมากับแม่คือเก่าเนาะซึ่งว่าวัดนี้มีชื่อว่าวัดป่าโพหนองคำแสน วัดแห่งนี้ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังหลายเกี่ยวกับพญานาค ตั้งอยู่บ้านสีฐานใต้นครหลวงเวียงจันทน์หลายๆคนที่มากราบไหว้วัดแห่งนี้เนาะก็จะได้โชคได้ลาภได้ตามพรที่ตัวเองขอสำหรับต๊อกเองเนาะเวลาที่มาประเทศลาววัดที่ต๊อกจะมักมาก็คือวัดหนองคำแสนแห่งนี้แหละ แล้วอีกอย่างก็มี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะก็อยากให้ต๊อกมาทายวัดหนองคำแสงให้เบิ่งแน่แบบว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะอยากเห็นวัดหนองคำแสงอยู่ประเทศลาวมื้อนี้ต๊อกได้มาวัดหนองคำแสงแห่งนี้ต๊อกก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอต่างๆมาฝาก เอฟ ซี หลายๆคนเบิ่งนำกัน แล้วหลังจากที่ไหว้ขอพรเอียงแล้วก็พากันเอาธูปเนาะมาปักไว้อยู่นี่ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือบรรยากาศของวัดหนองคำแสนเนาะคือต๊อกหันมาค่อนข้างเช้าแน่กับประมาณสิบโมงเนาะก็ถือว่าคนยังมาบ่หลาย ระหว่างนี้แม่ต๊อกและต๊อกก็จะพากันไปปล่อยนกแล้วก็ปล่อยเอียนพร้อมเนาะเพราะว่ามาแต่ละเทื่อก็บ่ค่อยจะได้ปล่อยมีแต่มาขอพรมาไหว้อหย่างซื่อๆเนาะแต่รอบนี้หันได้มาปล่อยนกพร้อม แล้วหนองน้ำแห่งนี้ก็จะค่อนข้างมีประวัติเรื่องราวตำนานที่หลายแฮงแต่ว่าต๊อกก็ฟังมาจากหลายบอนหลายทีเนาะแต่แต่บ่ขอเล่าให้ทุกคนย่านแบบว่าข้อมูลผิดพลาดข้อมูลเคลื่อนที่บอนนี้ก็จะเป็นบอนที่เพิ่นบอกว่าให้มาปล่อยเอียนได้เนาะแม่ต๊อกก็ลงเอาเอียนไปปล่อยก่อนสถานที่ปล่อยเอียนก็ประมาณนี้เลย ส่วนต๊อกเองก็คือจะปล่อยนกเนาะเพราะว่าแม่ต๊อกหันปล่อยเอียนไปแล้วแล้วแม่ต๊อกก็บอกให้ต๊อกปล่อยแต่นกพอแต่ปล่อยไปแล้วก็บินออกไปแบบไวๆบ๊ายบายน้ำก็จนบ่ทันและก็ถ่ายบ่ทันซ้ำเนาะว่าบินไปฮอดไสแล้วไวขนาดเลย มาวัดยามใดก็มักจะจุดธูปเสี่ยงโชคตลอดได้ถามว่าซื้อบ่กับบ่หรือว่ามื้อนี้จะลองเสี่ยงโชคเบิ่งบ่เนาะทุกคนเบิ่งเป็นเลขโดยอย่างอยากลองเสี่ยงโชคกะขอให้แบบว่าโชคดีหมดทุกคนเด้อหลังจากนั้นก็เข้ามาไหว้พระไหว้ปู่ศรีแม่ต๊อกก็จะให้ปัจจัยอย่างน้อยนึงต๊อกหันมากับแม่แต่สองคนแม่นบ่บ่มีผู้จับกล้องถ่ายให้ต๊อกก็เลยนั่งอยู่ข้างนอกถ่ายคลิปวิดีโอแม่ต๊อกนี่แหละมาฝากทุกคนเบิ่งบรรยากาศ แล้วพอแต่ออกมาจากวัดเนาะต๊อกก็บอกแม่ต๊อกว่าอยากกินข้าวจีปาเต้อยู่นาไซแม่ต๊อกก็เลยพามาซื้อ คือต๊อกหันบ่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จนเพลินแล้วก็ลืมกินข้าวและก่อนที่จะกลับบ้านเนาะก็แวะมาเอาเครื่องที่สั่งตัดไว้ เครื่องเสื้อใหม่ชุดใหม่สิ้นใหม่แม่ต๊อกก็จะมักตัดอยู่ห้านนี้ และชุดสีบัวนี่ก็จะเป็นชุดของเจนนิเฟอร์เนาะแม่เฒ่าเป็นผู้สั่งตัดให้ก็คือแม่ของต๊อกนั่นแหละชุดนี้เราเป็นตาแพงตาแพงบ่ฮู้ว่าเจนนิเฟอร์เห็นชุดนี้เราจะดีใจขนาดใดแบบว่ามื้อนี้ต๊อกก็ถ่ายทุกคนเบิ่งนำเนาะเพราะหลายๆคนถามมาหลายเนาะว่าแม่ต๊อกหันไปตัดเครื่องอยู่ไส คือว่าแบบเครื่องงามแบบงามแบบนี้ก็ตัดอยู่ห้านแพคำเลยเนาะตัดนำห้านเอ้ยคำเพิ่นหันจะอยู่วังทรายเนาะทุกคนคือแบบงานละเอียดคักขนาดเลยที่จริงก็บ่แม่นแต่เครื่องแม่ตอกเนาะที่ตัดห้านนี้ตอกเองก็คือมาตัดอยู่นี่คือกันและอยู่ข้างๆห้านเนาะก็จะมีห้านขายกระเป๋านี่นะที่ว่ามี
นะ ห้าน
เอฟ ซี หลายคนก็ถามมาคือกันเนาะว่ากระเป๋าแม่ตอกหั้นนะซื้ออยู่ไสก็คือซื้ออยู่ห้านนี้เลยอยู่ข้างๆห้านตัดเครื่องแพคำอะไรเนาะอยู่ติดกันเลยใครอยากซื้อตามก็ลองเข้ามาเบิ่งอยู่ห้านเพิ่นได้เนาะก็คือแบบว่า เอฟ ซี ส่งมาหลายแฮงเนาะถามว่าเอ้ยตอกน้องตอกซื้อกระเป๋าแหวนแบบแม่ตอกหั้นนะอยู่ไสเนาะอยากได้แบบนี้นะก็มาเบิ่งได้เด้อแม่ตอกก็เลือกไปเลือกมาก็ได้มาเพิ่มอีกหน่วยหนึ่งเนาะคือแม่ตอกจะมักแฮงพวกกระเป๋าสานแบบนี้สาวน้อยเจนนิเฟอร์หลังจากที่กลับมาแต่โรงเรียนเนาะก็จะปลาเลิงแบบนี้เลยแบบดีใจแฮงเนาะมื้อทำอิฐที่น้องเจนนิเฟอร์ไปโรงเรียนฮะจะบ่นอนตอนสวยเลยมื้อที่สองมื้อที่สามมื้อที่สี่ก็คือนอนปกติแต่ว่ามื้อที่สี่มีความอยากให้ตอกอยู่โรงเรียนนำเนาะบ่อยากแบบว่าให้ตอกกลับบ้านเวลาเจนนิเฟอร์กลับมาบ้านฮะเจนนิเฟอร์ก็จะบอกตอกว่าสาวกูหันดีดีกับเจนนิเฟอร์หลายเว้าแล้วมื้อนี้ตอกก็พาเจนนิเฟอร์ขี่รถกอกๆอีกแล้วเนาะเพราะว่าเจนนิเฟอร์หันอยากขี่รถจักรแต่ว่าอยู่บ้านหันมีรถจักรแต่ของหลานชายเนาะก็เลยพาเจนนิเฟอร์และขี่กอกๆเพื่อว่าจะไปซื้อโรตีถ้าได้อยู่ประเทศอินโดนีเซียก็จะมีรถจักรให้ขี่เนาะขี่เลาะไปเลาะมาแต่ว่าอยู่นี่บ่มีเนาะเจนนิเฟอร์ก็จะอยากขี่คิดฮอดหั้นแหละเนาะแม่ตอกก็คือขี่รถกอกๆเป็นเทื่อทำอิฐคือกันใดๆก็คือแม่ตอกว่าตื่นเต้นดีเนาะก็คักอีกได้แบบว่าบ่ต้องหาที่จอดรถอีหยังเองสบายสำหรับโรตีที่ตอกมาซื้อก็ห้านเก่าห้านเดิมเนาะโรตีนาซิมก็ซื้อแบบเก่าคือเก่าเนาะเป็นโรตีใส่ไข่อีกอย่างมื้อนี้ตอนสวยนะแม่ตอกก็เว้าอยู่เนาะว่าอยากกินโรตีอยากกินโรตีตอกก็เลยต้องได้พาแม่ตอกมาแหละแบบว่าตอกอยากไปใส่แม่ตอกก็พาตอกมาเนาะบัดนี้แม่ตอกอยากไปใส่ตอกก็พาแม่ตอกไปคือกันแบบว่าไปนั่นไปนี่มีครูไปนำก็ม่วนไปอีกแบบเนาะใดๆก็คือเจนนิเฟอร์หั้นนะยืนเบิ่งโรตีอยู่ดีๆและอยากกินหมากกล้วยเนาะเจ้าของเพิ่นก็เลยเอาหมากกล้วยให้กินซื้อแล้วแล้วก็จะย่างไปสีหอมคือเก่าเนาะพอมื้อนั้นหันตอกมากับน้องสาวแม่นบ่และแม่ตอกหันบ่ได้มาน้ำเพิ่นเห็นคลิปก็คืออยากตีแม่ตอกก็จะบ่ค่อยได้มาแบบนี้ตลอดเนาะโดนๆจะได้มาเทื่อนึงหรือว่าตอกอยู่หั้นนะก็จะค่อนข้างได้มาดุๆแน่ก็คือมาเห็นฮ้านน้ำหวานเปิดก็ซื้อไปเนาะเพราะว่าอยากกินมาหลายมื้อแล้วเมื่อก่อนมาหั้นนะบ่เห็นเปิดเว้าแท้ๆเลยบ้านเฮานี่มีของกินหลากหลายจนตอกก็เลือกบ่ถูกเลยเนาะว่าแต่ละมื้อจะกินอีหยังเวลามาเห็นของกินแบบนี้หั้นนะบ่ฮู้ว่าจะซื้อหยังไปกินดีก็เพราะว่ามันหลายจนเลือกบ่ถูกทุกคนเข้าใจฟีลแบบนี้บ่ตอกนี่แบบเป็นตลอดเลยได้แล้วใดๆก็คือแม่ตอกหั้นนะซื้อน้ำมะเกี้ยงเพื่อว่าจะกินเองเนาะแต่ว่าเจนนิเฟอร์พัดอยากกินเนาะสุดท้ายก็แม่นเจนนิเฟอร์นี่แหละดูดเองคนเดียวจนหมดเลยที่ตอกบ่ซื้อน้ำมะเกี้ยงให้เจนนิเฟอร์กินก็ย้อนว่าจะเอาน้ำมะพร้าวให้เจนนิเฟอร์กินเนาะแต่ว่าเจนนิเฟอร์หันกินน้ำมะพร้าวไปหน่อยเดียวแล้วบ่อยากกินเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเบื่อบ่เนาะกินทุกมื้อเลยพอแต่ซื้อเครื่องอีหยังหลากหลายจนเต็มมือแม่ตอกไปหมดแล้วเนาะก็เอิ้นรถกกอกมาหับคือเก่าเพื่อว่าจะเดินทางกลับบ้าน
แม่ สาว แต่ หมา แล้วมื้อนี้ ก็บ่
เจนนิเฟอร์น้อยก็คือเก่าเนาะนั่งรถกินลมชมวิวแล้วก็กินโรตีไปพร้อมวันนี้ก็ตัดภาพมาที่อยู่บ้านแล้วได้ทุกคนมาเด้อมากินนำกันเจนนิเฟอร์น้อยมาฮอดบ้านก็คือมากินหมากองุ่นต่อเลยเนาะคือหมากแห้งหมากองุ่นนี่บ่ว่าจะเป็นสีใดก็คือหมากสุดๆ
ไข่
ลูกนี่เป็นเมนูหนึ่งเนาะที่ว่าต๊อกก็ค่อนข้างมักกินเห็นยามใดก็ต้องได้ซื้อกลับมากินตลอดแต่ว่าเป็นเมนูที่ไอ้ตอนนี้บ่กินเลยเนาะบ่เคยญาตอกกินแล้วก็บ่กล้ากินอีกเวลาที่เฮาแกะไข่ออกมาเนาะมันก็จะมีน้ำหลายๆเนาะสดน้ำมันก็จะนัวคักขนาดใดแต่ว่าต๊อกหั้นน่ะบ่กล้ากินลูกมันส่วนหลายก็จะกินแต่ม้อนสีเหลืองๆแหละเพราะมันแซ่บดีและก็จะกินกับแจ่วที่ว่าเป็นพริกไทยแล้วก็เกลือแล้วใส่หยังอีกต๊อกก็บ่ฮู้เนาะก็คือแบบแซ่บเข้ากันบ่ฮู้ว่าพี่น้องฝั่งไทยจะฮู้เมนูนี้บ่เนาะแต่สำหรับพี่น้องฝั่งลาวบ้านเฮาก็น่าจะฮู้ดีเนาะเมนูไข่ลูกไปเอามาเจนนิเฟอร์ก็เปลี่ยนมานั่งกับต๊อกแล้วเนาะแล้วก็ยิ้มใส่กล้องอีกได้แล้วก็อยากจับโซอีกแต่ว่าก็บ่ให้ต๊อกกินลูกมันเนาะคือต๊อกเองก็บ่กล้ากินคือกันเดี๋ยวนี้เจนนิเฟอร์เห็นกล้องก็จะอยากจับโซยิ้มโซอีหยังต่างๆเนาะแต่ว่าเห็นหน้า
เวลา แต่ว่า เอาไป
เอฟ ซี ยามใดหั้นนะเจนนิเฟอร์จะบ่ยิ้มเวลาเห็นโตจริงต๊อกหันกินไข่ลูกแล้วแล้วเนาะต๊อกก็จะมากินข้าวเหนียวแล้วก็กินกับไส้กรอกอีกคือแบบกินทุกอย่างเลยที่ซื้อมาวันนี้นะกินแท้กินว่ากินแบบว่าบ่เบื่อเนาะกินจนแบบว่าอิ่มก็ยังกินต่อแบบมันหยุดบ่ได้ได้กินของคาวแล้วก็มาต่อด้วยของหวานน้ำหวานนี่ก็ถูกใจเจนนิเฟอร์คือกันเจนนิเฟอร์ก็มักกินหลายใดๆก็คือฝากทุกคนเอ็นดูเจนนิเฟอร์เด้อช่วงนี้ก็ยิ้มใส่กล้องดูขนาดเลยเจนนิเฟอร์หันนะมาอยู่ลาวนี่มีความสุขแฮงแล่นลิ้นแบบอยู่บ้านนี่จนเมื่อยเนาะทั้งไปโรงเรียนแน่ก็ดีใจแต่ละมื้อนะแล้วเจนนิเฟอร์ก็คือร่าเริงดีขนาดแล้วก็ไอ้ตอนนี้ก็ผู้ดีโทรมาเนาะตอนที่ต๊อกกับเจนนิเฟอร์พากันกินน้ำหวานอยู่ไอ้ตอนนี้ก็คือดีใจแฮงเนาะที่เห็นเจนนิเฟอร์มีความสุขร่าเริงอีหยังแต่ว่าต๊อกขออยู่โตจนฮอดเดือนสี่ไอ้ตอนนี้บ่ให้อยู่ให้อยู่แต่ฮอดเดือนสองใจแท้ก็อยากอยู่จนฮอดเดือนสี่เนาะเพราะจะได้ลิ้นปีใหม่ลาวแน่บ่ได้ลิ้นปีใหม่ลาวนี่มาจักกี่ปีก็บ่ฮู้ในคลิปนี้ไอ้ตอนนี้ก็คือยังอยู่ต่างเมืองอยู่เนาะและตอนแลงมื้อนี้หั้นแหละไอ้ตอนนี้จะเดินทางกลับไปเมืองสมาลังแล้วเฟอร์ก็คือกินน้ำหวานบ่หมดเนาะต๊อกก็เลยมากินซ้ำต่อบอกเลยว่าน้ำหวานอยู่ฮ้านสีหอมนี่นะคือแบบแซ่บแฮงถึกใจแฮงเนาะแบบทุกครั้งที่ไปก็จะต้องได้ซื้อพอได้ต๊อกกินน้ำหวานแล้วแล้วเนาะต๊อกก็มาต่อที่โรตีโรตีก็คือแบบว่าไม่เนาะเจนนิเฟอร์เฮ็ดตกต๊อกก็เลยใช้มือนี่แหละกินไปเลยทั้งกินไปแล้วก็ดีใจเนาะเมนูมื้อนี้คือยกโป้ให้ทุกเมนูเลยแบบแซ่บแฮงสำหรับแม่นไผที่ได้กินแบบดุๆแน่ก็จะค่อนข้างถือว่าแบบธรรมดาเนาะแต่ว่าต๊อกคันโดนๆได้กินเด้ก็จะแบบพิเศษหน่อยนึงแบบแซ่บสุดๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย
มัน ใจ และ เจน